สวัสดีค่ะ คุณตัวกินแซ่บวันนี้ไปได้ข้าวกุ้งแกะbyฮารุกับคิมหันกันค่ะสไลเกาหลี วันนี้เพิ่นมาตั้งบูธอยู่โรบินสันบอวินนะคะ ก็เลยแวะไป ซื้อมาลองอันนี้เซ็ต150 150เป็นเซ็ตไง ได้มันกุ้งสองอัน แล้วก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งนะ มาราดซอสกันค่ะ นี่มันกุ้ง ซอสเยิ้มๆ แต่แซ่บอยู่เดะ ซื้อมาแต่เช้า คนมักกิน กุ้ง เป็นคนที่ชอบกินกุ้ง แล้วก็ติดตามนางในเพจนั่นแหละ ดูทุกคนดูความเยิ้มของข้าวของมันกุ้งนะคะ กินเปล่าๆก่อน อร่อย มันกุ้ง ผู้ใดมักกินมันกุ้งก็คือมัก <laughs> เราเป็นคนชอบกินอยู่แล้วนะ น้ำจิ้มเขาก็อร่อยนะคะ นัว มันกุ้งคือแบบ อร่อย บ่ใส่ช้อนเจ้าของเนี่ย เขาไปกุ้งอ่ะ มีผักตัดเลี่ยน อร่อยเด้อ ไปย่างอ้อมอยู่ เห็นเขาเจ้าตั้งร้านบ่ทันแล้ว แต่ก็แป๊บเดียวนะคะ ไปรอแป๊บนึง เราไปแต่เช้า เฮาน่ะไปแต่เช้า คำใหญ่ๆ กุ้งอยู่ทางนี้ มีเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ เส้นเล็ก 100 เส้นใหญ่ 150